โอเคทุกท่านนะครับผมสวัสดีผมครับผมนายซีอุสมโพเกม อ่า Heroes and generals เหมือนเดิมนะครับผมนี่ก็คือ ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ ไม่เล่นเกมนี้ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับผมคือตอนเนี้ย ก็คือพยายามเอาตามจริงนะครับคือผมพยายามที่จะหาอะไรที่ว่ามันจะทำแบบว่าเป็นการรีวิวอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า หลังๆเนี้ยมันไม่เชิงว่าจะเป็นการรีวิวไปแล้วนะครับหลังๆเนี้ยมันจะกลายเป็น funny moment อะไรพวกนี้ซะแทนแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เรื่องไอ้พวกรีวลงรีวิวนี้พวกคุณก็คงน่าจะ ไม่ค่อยจะดูกันอยู่แล้วเนาะอะไรถึงนี้นะครับดังนั้น ก็หลังจากนี้ก็คงอาจจะเป็นพวก funny moment ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็คือว่าเป็นฉากฮาๆตลกๆอะไรถึงนี้นะครับ ไม่ได้แบบว่าเป็นเชิงแบบว่าเป็นแบบแนวรีวิวเฮ้ยไอ้มอสซินนะไอ้ไม่ใช่มอสซินดิอ่าเอ็มวันการแลนบินเป็นยังไง damage ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คงไม่ใช่เป็นแนวนั้นแล้วนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีหลายอย่างที่มันน่าจะซื้อนะแต่ก็ผมว่าก็คงไม่ซื้อเนาะโอเค ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับผม คือเอาตามจริงนะครับเกมนี้ผมอยากให้แบบว่ามันเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นเมนูเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเหมือนเขาแยกเป็น launcher นะครับแล้วก็แยกตัวของเกมไปอีกทีหนึ่งอะนะครับผมคือแบบว่าไม่ชอบอะคือว่ามันต้องถ่ายสองรอบอะประมาณเนี้ย กดถ่ายสองรอบหน้าเปิดกาวอีกที ผมก็ว่าทำไม อ่า caster หลายๆท่านนะครับถึงที่ cast เกมนี้แล้วต้องไปอธิบายอยู่ตรง <laughs> อยู่ตรงในเกมซะมากกว่า ขออธิบายนิดนึงนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็น Game free นะครับสามารถหาได้ทั้งใน Steam และก็ในเว็บหลักของมันนะครับผม เป็นเกมที่ ถ้าใครชอบแนวนี้ผมก็ก็สนุกดีนะครับส่วนตัว แล้วก็มันมีความหลากหลายนะครับเพราะว่าคุณสามารถที่จะเล่นทั้งเครื่องบินรถถังหรือว่าแม้กระทั่งคนก็ได้ แต่ว่ามันก็ขึ้นแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขของมันนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยจะเล่นได้ทุกตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับบางด่านมันก็ถูกจำกัดนะครับ แต่ที่แน่คือ Infantry นี้มันไม่จำกัดอะไรทั้งสิ้นนะครับมันไปได้ทุกที่นะครับ ส่วนตัวผมผมอยากให้มันมีด่านด่านสลับรถถังด้วยซ้ำไปนะแบบว่าด่านสลับรถถังด่านสลับของเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีแบบเป็นหลักๆเลยอะ สวัสดีครับพวก พวกเรา <laughs> ในนี่ <laughs> ยิงมาเฉยเลยไอ้บ้าเอ้ย ต้องขอบคุณมากเลยที่มันไม่มี friendly fire นะครับแบบว่าใช้ปืนยิงแต่ว่ามันมี friendly fire แบบว่าถ้าใช้ระเบิดปาอย่างเงี้ยเพื่อนตายได้เช่นกันนะครับระวังตัวด้วยจากเกมนี้นะ และหาที่อ่า rookie นะครับหรือว่าเออ ในขณะที่ <laughs> ลูกในขณะที่เจ้าดับหน้าพวกหน้าใหม่เนี่ยต้องเจอกับพวกเนี้ยนะครับ ซึ่งเราว่ามันไม่ค่อยจะสมดุลเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีด่านสำหรับ อ่าพวกนี้ก็ตามแต่บอกว่าสำหรับอ่าหน้าใหม่อย่างเช่นอย่างเช่นด่านนี้นะครับ แต่เข้าที่คุณเห็นนะครับว่าแต่ละคนในนี้นะครับผมก็ ยศสูงมากๆนะครับ เรียบร้อย ถ้าเจอพวกที่เล่นเป็นๆนะพอบอกแล้วเพราะว่าบางทีอะเอาเขาอาจจะฆ่าได้เป็นร้อยด้วยซ้ำไป ถ้าเจอพวกที่เล่นเป็นๆนะ อุ๊ ถ้าถ้าคุณไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดแล้วก็คุณก็ลองไปเปิดดูในบทวิจารณ์ของเกมนี้ก็ได้นะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามัน เป็นรูปแบบไหน <laughs> และค่อนข้างไปจะไปทางไหนนะครับ โอ้โห ปืนอย่างแรงอะ <laughs> ปืนแรงมากอะคือทุกคนมีเลือดเท่ากันอะนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยพอเวลสูงแล้วเลือดมันจะเยอะขึ้นอะไรเงี้ยไม่อะนะครับ มันเท่ากัน กูยิงไม่โดนวะ โอ้โห เน่ นี่เป็นไงล่ะโอ้โห เฮ้ยกูเห็นละ ฮัสโอ้ยเจ็บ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  เจ็บอุ้ย วิ่งวิ่งวิ่งกูวิ่งกูวิ่งกูระเบิดอ่ะ เอาระเบิดไปกิน เรียบร้อย มีสองคน โอเคชั้นนี้เคลียร์ อยู่ข้างบน เฮ้ย เอ้ยเรียบร้อย โอ้ยมาอีกโอ้โห เนี่ยเยอะไปไหน เสียงบีบแตรมาแต่ไกลเลยเว้ย เนี่ย ข้างๆหูเลยอะ อ๋อฝั่งเรา อ๋อตายไปแล้วเหรอเฮ้ย โอ้ยกระตุกเลย กลิ้ง โอ้โห ตะกี้คุณเห็นหรือเปล่า ไอ้พวกนี้โคตรโหด มันขี่มอเตอร์ไซค์แล้วพุ่งชนแล้วไอ้ศัตรูมันก็กระเด็นขึ้นมาเลยอะ โหดจริงโหดจริง โอ้โห อย่างแม่น กูว่าใครทักเลยกูมา โอ้โห เอา อ๋อโดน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  เอ๊ะได้ได้ที่สองเว้ย อะไรกูเล่นนี่อยู่ เอา เอาเบิร์ไปกิน เอา <laughs> ป่าป่าไปนี่กลับมาทำไมวะ จะตายจะตายจะตายเฮ้ยยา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 ขอยาหน่อย ขอเพลงที่มียาออกมาหน่อยไอ้แซด โอ้ โอ้ my god สนุกดี เอ้า <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยตะกี้ผมไม่เห็น <laughs> ตะกี้ตะกี้ผมไม่เห็นนะเออ โอ้ย กระตุกอะ ชึบ ชึบ เอา ก็หวังว่าจะจะชอบกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ผมไม่ได้ค่อนข้างเล่นนานเหมือนกันนะครับ ก็ว่างๆก็คือเบื่อๆอะไรพวกนี้ก็มานั่งเล่นพวกนี้ละกันนะครับ แต่อย่าได้ตามแต่นะครับผมเจ้านี่ก็ สำหรับเกมนี้ผมตามจริงนะครับผมสามารถปิดได้โดยซ้ำไปนะเพราะว่า ผมก็ทำตามสัญญาแล้วเรียบร้อยนะครับไทเกอร์หนึ่งก็ได้แล้วนะครับ ก็ช่วงหลังจากนี้มันก็จะเป็นพวก Funny Moment ถ้ายังมาอีกนะครับผมโอเคนะ ก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับผมงั้นก็เจอกันคราวหน้าบาย